เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะเล่นเป็นคันระยะ 2.7 นะครับ ตกแบบไม้ตายบนเรือ <laughs> วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็ได้โอกาสนะครับ เอาเรือที่เราซื้อมาเมื่อครั้งอดีตการนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับ เอามาลงน้ำสักที <laughs> ก็วันนี้อากาศดีครับ แดดไม่ออก ฝนก็น่าจะไม่ตกนะครับ จมครับนี่ เอ้ย มาแล้ว โอ้ยขยงครับแต้มแรกของเรา โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าซะแล้วขยงน้อยครับ ตัวกระจึงหนึ่ง แอด นี่ครับ ไม่เข้าปากด้วยครับ เกี่ยวคางมา ตกยากเหมือนกันครับวันนี้อ่ะแต่ก็ถือว่าเราได้แต้มแรกปลาหมานนะครับ มาแล้ว1แต้ม โอเค สวยๆ ก็มาแล้วครับ1แต้มปลาขยงน้อยๆโอเคครับ ใส่ลงน้ำไป ก็มาแล้วครับสุดท้ายปลาตัวแรกของเราก็ มาได้สักที เป็นปลาขยงไซส์น้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้ว ก็มีเวลาตกไม่เยอะนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก่อนที่จะกลับบ้านที่กำแพงนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อยุธยากันอยู่ ก็มารอลุ้นกันว่า จะได้อะไรกลับไปฝาก ที่บ้านหรือเปล่านะครับ จะได้ปลาพอไปกินบ้างไหม มองไม่เห็นทุ่นเลยครับตอนนี้ ไม่ไหลครับ วันนี้ใส่เป็นตะกั่วหนักมาก ไปแล้ว อย่างน้อยยังได้วัดอยู่ครับ แต่ว่าน้ำมันลึกนะนี่เราตั้งทุ่นเผื่อไว้ดูเลยปลายคันเลย แล้วก็ตอนนี้พันไปเรียบร้อย <laughs> โอ้ยลำบากครับ ไหนว่าตกปลาบนเรือสบายให้ตายเถอะ โอเค ทุกอย่างคืออุปสรรคไปหมดครับตอนนี้ ทุกอย่างเป็นอุปสรรคสำหรับเราไปหมด หวังว่าจะได้ปลานิลใหญ่ๆสักตัวนะ ลอยยันคอเลย ไปแล้วไปแล้ว ปลาไหลครับโดนปลาอะไร กระแห่น้อยครับตัวนี้ นี่มันเซียนปลาน้อยแท้ๆ อ่ะปลากระแห่น้อยก็เก็บไว้ก่อนเอาไปฝาก ที่บ้านนะครับฝากบ้านที่กำแพง ไม่รู้ว่าเขามีปลาแบบนี้กินกันหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่มีนะครับแถวกำแพงไม่รู้ว่าปลากระแห่แบบนี้มีหรือเปล่าตามคลองแถวบ้านนะครับ แถวที่ผมอยู่นะครับมันเป็นคลองแบบว่า คลองที่ว่าน้ำมันแห้งเวลามันแห้งมันก็คือแบบแห้งไปเลยนะครับคือแบบแล้งเลย <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยมีพวกปลาพวกนี้อาศัยอยู่นะครับพอมันจะมีอยู่พวกปลาหมอพวกปลาช่อนอะไรพวกนี้แหละครับ พวกปลาขาวปลาพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันแห้งมากๆเนี่ยปลาพวกนี้มันก็จะตายนะครับแถวบ้านผมมันก็เลยไม่ค่อยมี แต่แถวอยุธยาเยอะเลยครับเพราะน้ำแถวนี้ไม่เคยแทบจะไม่แห้งเลยมั้ง เป็นคลองแบบนี้นะเพราะมันอยู่ติดอยู่กับแม่น้ำนะ มาลุ้นกันต่อ มาต่ออีกแล้วครับ ไปถอนโดนครับตัวนี้เอ้ยปลาอะไรเอ่ย อ๋อปลานี่ครับ ปลาสร้อยนกเขาครับ ตัวนี้สวยๆได้อยู่ได้ไซส์อยู่ครับเริ่มเข้าแล้ว มามีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ ใส่ทอดตัวนี้ ได้เลย นึกว่าจะ แห้วซะแล้ววันนี้อุตส่าห์ขนเรือมา <laughs> ปลาถอน นี่โอ้ยปลาตะเพียนใหญ่โอ้ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้ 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 โอ้มาโอ้ โอ้ไซส์ดีครับตัวนี้ เอ้ยตะเพียนโอ้โหนี่ครับ ตะเพียนไซส์เท่าฝ่ามือเลยตัวนี้ หมานอ่ะเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับ โอ้โหตะเพียนเราไซส์โตมากตัวนี้ โอ้นึกว่าจะได้แต่ปลาน้อยนะไซส์ดีๆก็มี มาแล้ว มีของกลับไปฝากที่บ้านนะครับมีปลากลับไปฝาก คนที่บ้านแล้ว โอ้โหตอดแบบนี้ โอ้ไม่โดน น่าโดนมาก โอ้ย ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับน้ำก็เริ่มไหลแรงแล้วเดี๋ยวเราก็คงต้องกลับกันแล้วครับวันนี้ก็มานั่งสบายๆนะครับสบายหรือเปล่าบนเรือ <laughs> นั่งลำบากลำบากหน่อยนะครับแต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับได้ไป บรรยากาศไปอีกแบบนะครับก็โอเคอยู่ครับวันนี้ก็ยังถือว่าพอได้ปลาได้อะไรกลับมากินบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันวันนี้ครับ นี่ผลงานของเรา ปลาน้อยๆนะครับ สัก 3-4 ตัว <laughs> นี่ครับ ก็ไม่ถือว่าแห้วนะครับก็ยังพอได้อะไรติดไม้ติดมือครับอยู่สัก3ตัวนะครับ 3-4 ตัวก็นี่ผลงานเราวันนี้1ชั่วโมงบนเรือนะครับ น้ำแรงครับตกยาก ก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับรอน้ำนิ่งๆกว่านี้หน่อยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับสำหรับหมายนี้ โอเคครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ